นาริตะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
นู่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
เจ้ารูปลงสีไว้ตรงไหน
กล่องห้องมันเทียงหรือบ่เทียงอย่างเดียว
เที่ยงอยู่ด้วยล่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เดี๋ยวลองให้ได้ลูก
สวัสดีจ้าคนสวยทุจ่าเนี่ยเร็ว มานี่แม่อ้วนบอกอ้วนสิหนีบใส่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวยขอมือหน่อยค่ะ ทุจ่าเหรอบ่ลูกทุจ่า FC เหรอบ่ ทุจ่า FC เหรอบ่
ทูจ่าไหมลูกทูจ่าเร็ว่
ทุจ่าเน
ทูจ่าเป็นได้น่ะ
ทุจ่าเน่ปุ่นปุ่นบืนดึบดึบกับป้าแจ๋ว
เดี๋ยวเอาป้าไปต้องลูกอยู่กับป้าเอฟขาเด้อ
ทุจ่า FC หน่อยค่ะ เอาแม่ว่าอย่ากด คุณป้าแจ๋วไปธุระอันเพิ่นมาซื้อลงสีนะค่ะ มีลูกค้ามาซื้อลงสีถึงที่บ้าน คุณป้าไปขายของก่อนนะคะ หนูอยู่กับป้าอ้วนนะคะ โทรศัพท์ลูกเอาโทรศัพท์ไปแม่แจ๋วรับเนี่ย
นี่จ้ะ
ถือแลนออกไป
นี่จ้ะ
โทรศัพท์มาค่ะป้าแจ๋วเพิ่นกะธุระยากสิเนาะค่ะเพิ่นว่าอั่น แต่เขาก็บ่ได้กินอยู่ว่าซั่นเจ้อ้วนก็เฮาก็แล้วธุระกัน มาเล่นน้ำน้องอยู่เป็นหมู่น้องซะก่อนเนาะจ้ะ เอ้าเอามาหันหาพี่โตมา
โต
หันมาหาไอ้โตมาอึ๊บ อึ๊บอ่ะหันมาทางนี้อวยมาทางนี้นะคะหนู
เอา
อวยมาทางนี้เอาให้น้องเบิ้งกดเบิ้ง
ไปบ้าง
อึ๊บ อ่ะ เอากดลูก ถ้าน้องเล่น ดึงดึงดึง
กด
จ๊ะเอ๋ค่ะ จ๊ะเอ๋ค่ะ นาริตานาริตาคนสวย นั่นนั่นนั่นน้องอย่ากดเห็นบ่เอาให้น้องกดเบิ่งดู ให้น้องกดเบิ่งลูกจะ หลายอย่าแย่งน้องเล่น <laughs> ให้น้องกดเบิ่ง
กด
กดค่ะ กดค่ะ เอาโตกดให้น้องเบิ่งดูน้องน้องบ่เห็นหม่องกดนั่น
มัน
กด อย่าจับมือน้องใส่เด้อลูกน้องจะเจ็บมือหลากดให้น้องเลย
นั่นน้องใส่มือ
น้องดึงน้องดึงอ้าย
โอ้ยยอมวางได้ลูก
น้องดึงอ้าย น้องดึงอ้ายนั่นจะยิ้มหวานเลยค่ะ อันหางคิ้วอันยุ่งกัดบ่
ยุ่งด่า ยุ่งตอนตะวันตายราคาตายแล้วก็ แป๊บกุญแจลงมา
ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ เอ้า ยิ้มหวานหน่อยจ้า อ้าวเสียงอะไรคะ
น้องกดไปได้เหรอเอาน้องกดไปน้องกดไปได้เหรอ
น้องกดเป็นอยู่ น้องกดเป็นอยู่
กด
จ้าเอนาริตะจังยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะ ตบมือแปะๆสิคะตบมือ ตบมือแปะๆค่ะตบมือแปะๆใส่เบิ่งดูเบิ่งดูแม่มือออก แม่มือออกเอ้า
แม่ก็ถือ
หนู แม่มือออกตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะค่ะตบมือแปะแปะ เอาเอา ตบมือเจ้าของน่ะตัวลูก
อันนี้ก็สีเหลือง
เอาเหลือง
อันนี้ของไผนี่
ของใครคะ
ของไผนี่ เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บ
เอาไปเก็บเองเลย นั่นน้องสนใจอยู่ เอาเหลืองเบิดตัวนี้ที่นอนกับเหลือง เสือกับเหลืองของเล่นกับเหลือง
มันเป็นเพลง มันก็ต้องเป็นสีเหลือง
เอา เอา เอา
กดกด
เอาเอาเอาน้องกระดืบใส่แล้ว
ตัวว่าเอาไปแบบ
ที่หัวเก้าหัวกันก็
เสียง
ตั้งไปหน่อยก็ได้
ได้หยังกิน
ลูกบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื้อว่าจับแล้วคือไม่ได้เฮ็ด ขนมอัน
กด
ขนมตะโก
ขนมตะโกค่ะ ขนมหน่อเคียดเฮ็ดค่ะว่าหั่น
คนไทยคลิปบ่
เออเฮ็ดไทยเขียบ ซิมซิม
เดี๋ยว
เฮ็ดก็เฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ด
ซิมบาโตะ
ซิมขนมอันเรียวแซ่บๆมากินเฟิร์ด
กินถ้ากินไม่กินอยู่ทั้งพี่ไม่กินอยู่ไกลหามเฮียเฮียมัน
มดแดงจอ
มดแดงจะจ้อน้อง
นาริตาเป็นบาหีด
นั่น
เอียงก็
เทียนเฮีย
โอ้มาบ่แค้นบาดเนี่ย
ว่าแตะเว้า
มันตีลังกา
ตีลังกาได้กินเลย
มึงหน่อยมึงหน่อยมึงหน่อย
เอ้าโตเกียวโตเกียวบ่นี่ใส่ซากุระไปทางไหนซากุระ เอ้าถือเอาลูก
สักเวลาอยู่เฮือนเรือมา
ถือเอา ถือเอาจ้าถือเอา
นี่มือใหม่เนาะ
ยุ่งด่าคิว
เดี๋ยวเบิ่ง
มือใหม่น้อง
อย่ากดเด้อลูกเอาให้เบิ่งได้อยู่แต่ว่าอย่ากด
หนังแห้ง
มันเสียงดัง แต่ว่ามันแข็งหนูจะล้มคุบได้ลูก นะ หนูจะล้มคุบมันจะแทง เอียงนี่เจ้าหญิงเอียงนี่
เอาแค่เพื่อนมาอันหลายๆกับพวกเราอะไรเอ็มมันกี่รู้มันเนี่ย
โอ้
มันขึ้นอย่างกี่ซี่เทือยังก่อน
โหหนูไทย
อืม
กินเพิ่นกินอันนั้นตัว
สามเทือสี่เทือละ
อันพ่อเพิ่นเอาอันผักผลไม้ให้กินนะเพิ่นละทายดีคือ อันนี้โตเกียว
โอ้ยดูค่ะโอ้ย
โตเกียว น้องโตเกียว อันนี่เอ้า จะเอาตัวไหนจ๊ะ จะเอาน้องคนไหนคะ
โตขึ้นมา
จะเอาน้องใด
โตขึ้นมา
จะเอาน้องใดน้องโตเกียวบ่ อันนี้มันแข็งลูกมันสิดมคุบมันสิมาคุบนี่อันนี้มือนี่สิแทงตาหนูนะ มือนี่สิแทงตาหนู หนูเล่นไม่ได้ เอามือละ
<laughs>
ดึงมือออกบ่ให้จับหนูจะเล่นเองสมอ
อืม เออ
บ่ให้จับเอามืออันบางอันนี้ไว้นะ
สิเรียนเอง นึกออกประจำเมื่อ
มือแล้วจะเรามึงดึงมือออก โอ
อืม้
หนูหวังสมอจับไปซื่อๆนี่ย่านมันแทงละ
ทูจ่าดูเรื่องทูจ่าเรื่องทูจ่าก่อนทูจ่า FC ก่อน
อ่ะทูจ้ากันทูจ้า FC ก่อนจ้า ทูจ้า อันนี้นี่มันสิแทงหนูสิ
เอาเพื่อแสบเอาเพื่อกินได้หลายเลย
จับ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 อ่ะเอาบ่จับแล้ว
ตัวกูซิมตัว
บ่จับแล้วหนูบ่ให้จับอันนี้มันจังนุ่ม อันนี้จังนุ่มอันนี้จังนุ่มลูกอันนี้มันแข็ง โอ้ยให้นำ
อืม
อ้าวนี่เล่นทางนี้ซะเนาะ
มันเคยจับตัว
เล่นทางหลัง อันนี้นี่มือนี่ละเป็นตะลุมคุบนี่
อืม
มือเกแดนี่ อันนี้อะ อะ อะหนูอะ เอา เอาเอา เอาเอา
เก็บเฟิร์นแสบเก็บ
อย่าเปิด
เฟิร์นแสบ
โอ้ยมันตั้งแสบแนวนั้นแนวจังสัน
นี่ตู้เย็นมีอีกเลย
เออ
ไม่ได้กระลับมันอ่ะ
เอาเสียงยังโตน้องหันหาเสียงเอาเสียงมาให้น้องกดเบิ่งเร็ว วันนี้สีเหลืองวันนี้มาในธีมสีเหลืองค่ะ
เดี๋ยวต้องหัวว่า ซุปที่ซีได้หมดเนี่ย ขี่ไปได้กับเบียร์มันนั่น
อันนี้กด ที่นอนกับสีเหลือง
อืม
รองเท้าก็สีเหลือง
เก็บคือสีบ่คือสุดมือนี่
สีเหลืองห้ามเก็บเหรอ
ฮะ เก็บสีเหลืองมามีบ่ยับไปหาน้องกระดูน้องอยากหยุมน้องอยากจับหลานยับเข้าไปใกล้ๆกระดูน้องบืนใส่เร็ว
อืม ไอ้ก็ได้ ให้น้องยองเนี่ย
เร็วมานั่งใกล้ๆน้องน้องบอก
ไม่ได้คนเนี้ย
โอ้
อย่าน้ำทาง
มันยังเดิม
ยายยาย
อะโตะอะตึงตึงอะโตะอะตึงตึงอะโตะอะตึงตึงอะแปะปิ้งแปะอะแปะปิ้งแปะ อิหยัง ตบมือค่ะเอาเอา แปะอะปิ้งแปะอะแปะอะปิ้งแปะอะแปะปิ้งแปะตบมือเร็วค่ะ
ต้องมาซื้อตัวเร็ว
ยกมือขึ้นค่ะแปะปิ้งแปะอะแปะอะปิ้งแปะแปะปิ้งแปะ
ไปกินแบบว่าแซ่บๆเนี่ย
อะแปะเอา อะแปะอะปิ้งแปะอะแปะปิ้งแปะตบมือแล้วค่ะ เอาอย่ากดนี่บ่
อืม
อยากเอาหยัง อยากเอาอะไรคะ เอ้า อยากได้โทรศัพท์อยากได้หยัง เอ้า
เอาปะเอาปะ
คุณหนูคิ้วสวย วันนี้คุณหนูคิ้วสวยจ้ะ
คิ้วแดง
หนูคิ้วแดง
<laughs>
คุณหนูคิ้วแดงโอ้ยหันใจใหญ่ เป็นหยังน้อแม่ใหญ่เอ้ย เป็นหยังน้ออิหยัง อะไรคะ อะไรคะ อยากให้อุ้มบ่ อยากให้อุ้มบ่
เดี๋ยวมันอ่านเหรอ
โตยับเขามาพี่โตจะเปิดเสียงดังโตโตยับเขามาพี่น้องเลี้ยวน้ำแล้วนั่น
เจ้านอนได้เพื่อน
นั่นน่ะจ้าเอ๋สนายว่า ตาเอ๋ ไอ้ตาเอ๋ให้ได้สิน้องเร็ว
จะเอ๋
เฮ้ยเอาผ้าโปกหน้านี่เร็ว เอาผ้าโปกหน้าละนี่ จีจะ จี อาจะอา อาจะ อาจะเอ๋ อาจี พี่จะเอ๋ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ อายเฮ็ดมันก็ดูล่ะ อายเฮ็ดมันก็ดูล่ะ ตาเอ๋
นี่
ตาเอ๋ ตื่นแต่โดนแล้ววันนี้
โอ้ตื่นตั้งแต่ตี 5แต่ว่านอนไม่เลยเด้
เอานอนหน่อยๆบ่
ตื่นตี 5บานนอนได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แหละก็ตื่น
ถอย
เอ้า เบิ่งเบิ่งน้องน้องอยากเบิ่งน้องอยากเล่นน้ำอยู่นะ
ตื่นตี 5เอฟ ตื่นตี 5ครึ่ง อาบน้ำรวดแล้วก็กินได้กินข้าว
เออ
บ่อาบแล้วก็ขี่เต็มแพ้คนเดียวหล่นออกห่อเสือ
เออ
เป็นเรื่องดิ
ถ้าอันกินผักกินผลไม้มันได้ดีก็ เอ้า หูหันใจใหญ่แล้ว
อะไรคะคุณหนูคะอะไรคะ
อยากให้อุ้มบ่อยากให้อุ้มเหรอบ่
อะไรคะ
ปวดเอวบ่ ปวดเอวปวดหลังบ่เอานอนลงบ่
เสื้ออะไรของ
11 นาทีแล้ว
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อันเอานาริตาอันกินนมนอนกันค่ะนาริตะ สวัสดี FC ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ